สการพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนะมามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ข้าพระเจ้ากราบวันทาบิดามารดาผู้มีพระคุณโดยความเคารพ คารุ จาริยคุณังอหังวันทามิ ข้าพระเจ้ากราบวันทาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีพระคุณโดยความเคารพ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมกาลังกะโลมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หันธรรมยังพุทธานุสตินะยังกะโรมาเส ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโทอภุคโต ก็กิติศัพท์อันงาม พระภาคเจ้านั้นได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพบด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมพระควาติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ เปิดไปหน้าสี่สิบเอ็ด หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกะโลมะเสสวาคาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง วินยูหิติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ เปิดไปหน้าสี่สิบห้า หันธรรมยังสังฆานุสตินยังกโลมะเส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้ว ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามี สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้วยะทิทังได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาบุคคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสภควโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุเนโย เป็นสงควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนโย เป็นสงควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลีกรณิโยเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลีอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ เปิดไปหน้าสี่สิบเก้านะ หันธรรมยังอุทิศนาทิตานะคาทายโยพนามาเส อิมินาปุญญกรรมเมนะ ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌายาคุณุตตราอุปัชฌาผู้เลิศคุณ อาจาริยูปการาจะ และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจยาตกาทั้งพ่อแม่และปวงญาติสุริโยจันทิมาราชา คุณวันตานาราปิจะ ด้วย พัมมมาราจะอินทาจะพรหมาและอินทราชโลกปาราจะเทวตาทั้งทวยเทพและโลกบาลยะมูมิตามนุสสาจะ ยมราชมนุษย์มิตร มัชฌตาเวริกาปิจะ ผู้เป็นกลางผู้จ้องผ่านสัพเพสตาสุขีโหนตุ ขอให้เป็นสุขสารทุกทวนหน้าอย่าทุกทน บุญญานิปกตานิเม สุขังจะทิวิทังเทนตุ ขิปปังปาเปทโวมะตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะด้วยบุญนี้ อิมินาอุทิเสนาจะ และอุทิศให้ปวงสัตว์ขิปปาหังสุรเพเจวะ เราพันได้ซึ่งการตัด ตัณหุปาทานเชทนังตัวตัณหาอุปาทานเยสันตาเนหิมาธัมมา สิ่งชั่วในดวงใจ ยาวนิพพานโตมะมัง นัสสันตุสัพพทาเยวะ มาลายสิ้นจากสันดานยัตถะทาโตภะเวภะเว ทุกทกภพที่เราเกิดโอชุจิตตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ สันเลโควิริยัมหินาพร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มาลาลพันตุโนกาสังโอกาสอย่าพึงมีแก่มุมารสิ้นทั้งหลาย กาตุญจะวิริเยสุเม พุทธาธิปวโรนาโท พระพุทธเจ้าผู้วรนาถ ธัมโมนาโทวรุตตโม พระธรรมเป็นที่พึ่งอันอุดมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโลมะมัง พระปัจเจกพุทธสมทบพระสงฆ์เป็นที่พึ่งพยองเตโสตมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพนั้น มาโรกาสังลพันตุมา ทะสะปุญญานุภาเวนะ ด้วยเดชบุญทั้งสิบป้อง มาโลกาสังลพันตุมาอย่าเปิดโอกาสแก่มารเทิน อันธรรมยังกายคตาสติกมาทานังกะโรมาเซ อายังโคเมกายโย กายของเรานี้แล อุทังปาทะตลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อะโทเกสมัทธกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตะจะปริยันโต มีนางหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปูโรนานัปปการัส เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอัตถิยมัสมิงกายเยมีอยู่ในกายนี้เกสา โลมาขนทั้งหลาย นะคาเล็บทั้งหลายทันตาฟันทั้งหลายตะโจ มังสัง นะหารูเอ็นทั้งหลายอัตถิกระดูกทั้งหลายอัตถิมิชังเยื่อในกระดูกวักกัง หะทะยัง ยะกะนังตับ กิโลมะกังพังผืดปิหะกังม้ามปัปพาสังปอดอันตังไส้ใหญ่อันตะคุณังสายรัดไส้อุทาริยังอาหารนอนท้องกะลีสังอาหาร วะ เสมหังน้ำสเลดบุพโพ น้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือดเสโท น้ำเหงื่อเมโท น้ำมันข้นอัสสุน้ำตาวะซา เคโรน้ำลายสิงคานิกาน้ำมูกละสิกาน้ำไขข้อมุตตัง มัทธเกมัทธลุงกังเยื่อมันสมองในกะโหลกศีรษะ เมกายโยกายของเรานี้แลอุทังปาทตลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อะโทเกสมัตตกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตะจะปริยันโต มีนางหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปูโรนานัปปกาลัสสะอสุจิโนติ เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล หันธรรมยังกัมมฐานังกะโรมาเซ ข้าพระเจ้าจะเจริญพระกรรมฐานภาวนา บูชาคุณพระรัตนตรัยอุดม สร้างสมทะสบารมีธรรม บำเพ็ญอิทธิบาททั้งสี่ ให้แก่โดยการสังหารนิวรณ์ห้าให้หาย สืบสายวิตกวิจารปิติ สิริรวมสุขเอกคตา ต่อมาให้ถึงฌานสี่พร้อมด้วยวสีทั้งห้า เจริญมรรคาพระอริยสมังคี ล้างธุลีกิเลสให้สูญตัดมูลอาสวะอนุสัย ห่างไกลสังโยชน์ทั้งปวง ล่วงถึงประโยชน์ยิ่งใหญ่ ขอคุณพระรัตนตรัยคุณไทยธิราชเทวา คุณมารดาบิดาครูอาจารย์คุณความดีทุกๆประการ จงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้า บรรเทาทุกข์ร้อนให้เหือดหายทำลายมารห้าให้พินาศ ปราศจากพยันตรายนิรันดร์เกษมสันประสบสิ่ง สมดังมุ่งหมายนกาลบัดนี้เถิด
อ้าว เตรียมยืน ยืนสมาธิ ยืนให้เท้าห่างคืบหนึ่ง ยืน ปักหลัก ให้มั่นคง ยืนให้สบาย ยืน หลับตา ยืนให้เท้าข้างห่างหน่อยจะได้ไม่ไม่เอียง แล้วก็หลับตา หลับตานึกถึงตัวเองยืนเป็นองค์พระ พระยืน ตอนนี้เราปั้นพระยืนเสร็จแล้วตัวเราเป็นพระยืน พระก็หน้าตาเหมือนเราเนี่ย พระยืน ทำความรู้สึกไว้ที่ฝ่าเท้า หลับตานึกเห็นฝ่าเท้าตัวเอง หลับตาเอาจิตไปไว้ที่ฝ่าเท้าตัวเอง สองฝ่าเท้า รวมกันเป็นหนึ่งเดียว กำหนดเวทนาสุขทุกข์เฉยอยู่ที่ฝ่าเท้าสุขก็อยู่ที่ฝ่าเท้าทุกข์ก็อยู่ที่ฝ่าเท้าเฉยก็อยู่ที่ฝ่าเท้า กำหนดภาพ รู้สึกอยู่ที่ฝ่าเท้าตัวเอง อย่าเงยหน้า อย่าก้มหน้า เงยจิตจะลอย ก้มจิตจะไปสู่อดีต ก็ตรงๆคือจิตเป็นกลาง ยืนกำหนดรู้ตั้งแต่เบื้องบนคือปลายผม ปลายเบื้องบนคือปลายผมรอบศีรษะตัวเองจำศีรษะตัวเองรอบเส้นผม พิจารณาเส้นผมศีรษะของเราเรื่อยไป ไปตามท้ายทอย พิจารณาเรื่อยไปตามท้ายทอย พิจารณาเส้นผมเรื่อยไปตามท้ายทอยไปตามกระดูกสันหลังเป็นคอข้อไป สำรวจกระดูกตัวเองมีกี่ข้อ พิจารณาเป็นข้อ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 กำหนดไปในโครงกระดูกเป็นข้อข้อไป แล้วก็เลื่อยไปถึงก้นกบ ไปถึงก้นกบ เลื่อยไปตามกระดูกสันหลังไปบั้นเอวก้นกบไปโคนขาหัวเข่าพิจารณาเรื่อยไป ใช้สติพิจารณาเรื่อยไปถึงน่องข้อเท้าปลายเท้าเล็บเท้าทุกเล็บ พิจารณาทุกขั้นตอนในการเดินการยืนพิจารณาเรื่อยไปปลายเท้าแล้วก็วนมาที่เล็บ เล็บทุกเล็บแล้วก็วนขึ้นมาข้อเท้า หน้าแข้งหัวเข่า โคนขาลำตัวกลางทรวงอกขึ้นมาที่ใบหน้าเรา ไปทีละ step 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 มันขึ้นมาเรื่อยๆ พิจารณามาถึงใบหน้าเรามีตามีคิ้วมีหูมีจมูกมีปากมีคางมีคอมีหัวไหล่มีลำตัว มีอาการสามสิบสองรู้ตัวทั่วพร้อมสัมปชัญญะตรงนี้ น้อมเห็นรูปตัวเองยืนอยู่ ลักษณะพระยืน มีสติรู้ว่าพระยืนรูปยืนอย่างไรก็รู้ตัวเองยืนอย่างนั้น ไม่ส่งใจไปคิดไกลตัวเองหรืออดีตก็ทิ้งไป เก่าไปแล้วอนาคตใหม่ยังเอื้อมไม่ถึงก็นึกปัจจุบันว่าขณะนี้เรากำลังยืนอยู่ น้อมเห็นรูปพระยืน องค์พระยืนระลึกสติระลึกรู้ตั้งแต่ปลายผมไปถึงปลายเท้า จับความรู้สึกที่การยืน ว่าเรายืนอย่างไร ยืนนี่เป็นกรรมฐานที่ยากที่สุดในบรรดากรรมฐานทั้งหมด ยืนเป็นกรรมฐานที่สงบเร็ว แต่มีเวทนามาก แต่ถ้าใครข้ามเวทนาได้จิตจะเป็นสมาธิได้เร็ว กว่ายืนกว่าเดินกว่านั่งกว่านอนกว่าอย่าบทอื่น เพราะยืนนี่จะแก้ความง่วงเหงาหอนอนได้นิวรณ์จะดับเร็ว สมาธิจะเกิดเร็ว เกิดไม่เกิดเราก็ไม่สนใจแต่เพียงแต่ให้จิตเราอยู่กับฝ่าเท้าก็แล้วกัน เราจะได้มีสมาธิมีสติสมบูรณ์หลับตานึกอยู่ตรงนั้นเนี่ย นึกอยู่เห็นฝ่าเท้าตัวเองอยู่ตรงนั้น หนักเบาเราก็รู้ บางคนเดินยืนมากๆก็จะเป็นลม ก็หายใจลึกๆสูดลมลึกๆเข้าไปถ้ามันจะเป็นลมมันจะหาวมันจะคลื่นไส้กันสูดลมลึกๆให้เต็มปอด ถ้าเราไม่เป็นอะไรเราก็ธรรมดาธรรมดาดูจิตของเรา ไว้ที่ฝ่าเท้าเรา ถ้ามันจะหาวหรือมันจะเป็นลมก็สูดลมลึกๆเข้าไปให้มันเต็มหัวใจแล้วก็ไม่เป็นอะไร อย่าไปกลัวอย่าไปอ่อนแอ เราจะข้ามเวทนาไปเอง ยืนก็สงบนั่งก็สงบนอนก็สงบยืนก็สงบเดินก็สงบกินก็สงบทำอะไรก็สงบ รู้สติอยู่ตลอดเวลาก็เลยสงบมีจะรู้เรื่องรู้เรื่องของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นการสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนถูกจริตทุกคน ก็สำเร็จได้ทุกอิริยาบถเลยมีสมาธิทุกอิริยาบถ ได้ธรรมะได้ทุกอิริยาบถ เพราะอะไรเพราะว่าทุก อิริยาบถนั้นมีสติควบคุมอยู่ตลอดเวลาไม่ลืมตัวเองยืน ไม่ลืมไม่ลืมตัวเองเดินไม่ลืมตัวเองนั่งไม่ลืมตัวเองนอนไม่ลืมตัวเองคิดนึกคิดอะไรก็รู้ นึกอะไรก็รู้รู้สงบก็รู้ไม่สงบก็รู้สุขก็รู้ทุกข์ก็รู้เฉยก็รู้ รู้ทุกอิริยาบถที่ตัวเอง ยืนเดินนั่งนอนคิดอะไร ลักษณะการยืนนี่บาง ครูบาอาจารย์ก็เอาจิตมาไว้ที่หน้าผาก บางครูบาอาจารย์ที่ถูกจริตก็มาไว้ที่กลางทรวงอก บางครูบาอาจารย์ก็เอาสติมาไว้ที่เหนือสะดือสี่นิ้วกำหนดยุบพอง บางครูบาอาจารย์ก็ชอบใจในการเอาจิตมาไว้ที่ฝ่าเท้าเพราะสงบดี เพราะไม่ค่อยลืมการยืน บางครูบาอาจารย์ก็เอาสติมารวมไว้จุดเดียวคือรู้ตัวทั่วพร้อมเห็นองค์พระยืนรู้ว่ารูปยืนอย่างไร การยืนเอาจิตไว้ตรงไหนก็ถูกต้องทั้งหมดขอให้ยืนอยู่โดยมีสติก็แล้วกัน อย่างใดอย่างหนึ่งก็ถือว่าสงบมีสัมปชัญญะพร้อมตัว รู้ตัวทั่วพร้อมได้ แต่ในที่นี้ก็ควรจะยืนให้จิตไม่ลืมเท้าตัวเอง ควรจะไม่ลืมเท้าตัวเองเพราะการลืมเท้าตัวเองจะทำให้เราทรงตัวไม่อยู่ก็พยายามระลึกรู้เท้าตัวเองอยู่สม่ำเสมอว่าเรายืนอยู่ตรงนี้ ก็ให้ทำความรู้ว่าเรายืนอยู่ตรงนี้ เมื่อเรามีความรู้สึกว่าเรายืนอยู่ตรงนี้ เราก็จะมีสติ มั่นคงไม่โยกโครง ก็จะรู้สึกว่ายืนโดยสติรู้ว่ายืนอยู่ตรงนี้ เท้าสัมผัสพื้นอยู่ตรงนี้ก็รู้ลักษณะพระยืนคือ ไม่ลืมเท้ายืน มีสติมั่นคงรู้ตัว อริยบทยืนพระพุทธเจ้าทรงยืนหนึ่งสัปปดาห์ยืนเจ็ดวันแต่พระองค์ทรงเข้า วิเสวยวิมุตติสุขมีแต่สุขอย่างเดียวไม่เคยมีทุกข์เลย เพราะพระองค์ผ่านทุกขเวทนาไปแล้วเพราะจิตของท่านนั้นดับทุกข์ทางใจแล้วจึงยืนอยู่ได้เจ็ดวัน เดินอยู่ได้เจ็ดวันยืนอยู่ได้เจ็ดวัน นี่เราก็มายืนตามพระพุทธเจ้าเดินตามพระพุทธเจ้า นั่งตามพระพุทธเจ้า เราได้ทำตามพระพุทธเจ้าทุกอย่างถือว่าจะทำไม่ได้ตลอดเจ็ดวันแต่เราก็ได้สัมผัสกับการยืนการเดินการนั่งการกิน การทำสติได้สมบูรณ์ขึ้น เป็นปัจจัยเป็นนิสัยด้วยการฝึกตามพระพุทธองค์ พระองค์ทรงยืนเจ็ดวันเราก็ยืนถวาย พุทธองค์เป็นปฏิบัติบูชาพุทธเจ้ายืนถวายเนตร ไม่ได้หลับตาพุทธเจ้า ไม่ได้หลับตายืนถวายเนตรดูต้นโพ ต้นโพก็ห่างพระพุทธเจ้าประมาณยี่สิบวานะฮะ ประมาณยี่สิบวา พระเจ้าทรงยืนถวายเนตรยืนดูต้นโพไม่ได้กระพริบตาเลยตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืน ถวายเนตรว่าต้นโพต้นนี้มีบุญคุณต่อเราเหลือเกิน ทำให้เราได้ตรัสรู้ทำให้เราร่มเย็นไม่ได้ต้นโพต้นนี้เราก็คงไม่ได้ตรัสรู้ได้รับความร่มเย็นเราก็ ถวายให้คือ ขอบคุณต้นโพต้นนี้ก็ยืนเพ่งต้นโพเจ็ดวันเจ็ดคืน แล้วก็เดินให้แก่ต้นโพเจ็ดวันเจ็ดคืนเดินอยู่ข้างต้นโพ จากวันเพ็ญกลางเดือนหก ฤดูนั้นก็มาฤดูใกล้ฤดูฝนแหละแต่ว่าฝนยังไม่ชุกพระพุทธเจ้าก็มีโอกาสได้ปฏิบัติเจ็ดสัปดาห์ พอเจ็ดสัปดาห์วันสัปดาห์ที่ที่หกฝนก็ตกเลย แสดงว่าเข้าฤดูฝนพอดี ฝนก็ตกเจ็ดคืนเจ็ดวัน แล้วพอฝนหยุดพระพุทธเจ้าก็ทรงไปพิจารณาอภิธรรมพิจารณาธรรมะ ดอกบัวสี่เหล่าที่จะโปรดเวไนยสัตว์พรหมวิหารสี่ ก็แสดงว่าเข้าฤดูฝน แต่ที่ยืนยังฝนไม่ตกเดินฝนยังไม่ตกนั่งฝนยังไม่ตกแต่พออยู่คนมุจริน นั่นฝนจึงได้ตก บางทียืนนานๆจะเป็นลมนะ อาเจียนคลื่นเหียนทำต้าจะอาเจียน เพราะมันทรงตัวอยู่ไม่ได้ คนที่ยืนได้นี่ถือว่าสุขภาพจิตสุขภาพกายแข็งแรงมากเป็นการทดสอบได้ดีมาก สุขภาพแข็งขาร่างกายจิตใจสมบูรณ์มากเลยถ้ายืนได้นี่ บางคนนี่ยืนยืนไปจะอาเจียนจะเป็นลมไปไม่ไหวแล้วหมดแรงเลย เรียกเป็นมรรคมรรค องค์แปดเกิดขึ้นแก่การยืน คือรู้กายรู้เวทนารู้จิตรู้ธรรม รู้กายขณะยืนขณะนี้เวทนาคือสุขทุกข์เฉย จิตคือคิดโน่นคิดนี่ก็รู้ทันธรรมคือความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีความเที่ยงมั่งไม่เที่ยงมั่ง แปรปรวนแตกดับไปก็เห็นความไม่เกิดขึ้นในธรรมอารมณ์หรือธรรมอารมณ์เกิดขึ้น อารมณ์ธรรมเกิดขึ้น เข้าใจในธรรมะขึ้นมากขึ้น